มา กลิ่นฟางนางลืม กลิ่นฟางน้องนางว่ามันเจือนไป สาบควายสายใจลืมได้ลงคอ แม่บัวริมบึงเขาดึงให้เจ้าแต่งงอเสียบจากกันดึงหวานก็ฟอพนอไม่ทานข้ามคืน กลิ่นโคลนน้องโดนมาตั้งแต่น้อยกุ้งหอยเคยหากลับมาคล้ำกลืน เจ้าทิ้งคันท้ายทิ้งวัวทิ้งไรไม่คืนแต่เดี๋ยวนี้ควันยืนสามคืนเจ้าลืมดงตาล อาเคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินหญ้าเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปันอเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์ที่แลหาแจ่มจันทร์จอมขวัญจะอยู่ที่ไหน อนานาละฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นละกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักพักดีไว้ให้ ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง จีบไม่เป็น มา เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายคิดยาเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปันละเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน หัวใจของเราสุขสันต์ที่แลหาแจ่มจันทร์จอมขวัญจะอยู่ที่ไหน หน้านาละฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจพี่มีรักพักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่ เปลี่ยนแปลง ขอบคุณครับ โอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่ มา ล่องเรือหารักเหรอครับ ล่องเรือหารัก ล่อง อ๋อแม่จะล่องเรือตรงนี้ คุณแม่อย่าพุ่งเหลาได้ไหม ขอร้องแค่นี้ ถ้าร้องให้ฟัง ล่องเรือมารัก สักคน อะไรแม่ เยอะแยะเลย รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำ และร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนาง ขอบพระคุณครับ อะไรนะ อกหักซ้ำบ่อยๆหน้าทันสมัย อกหักซ้ำบ่อยๆยอมรับว่าซื่อเกินไป ใจจึงช้ำบ่อยบ่อย ก่อนตายฉันคงขึ้นต่ำอีกไปถึงร้อยอกหักซ้ำบ่อยบ่อยถูกปล่อยให้ตรมรา อะไรกัน ขอเพลงกอดฉัน กี่ร้อยเนี่ย สี่ร้อย ขอบคุณครับฝากไว้ก่อน เดี๋ยวนะหน้าไม่ทันสมัยหน้าไม่ทันสมัยอ๋อของแม่ แม่วรรณาแฟนคลับน้องต่อนะครับ แฟนคลับน้องต่อเมื่อกี้เพลงนั้นลืมไปแล้วแม่ หน้าไม่ทันสมัยเพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย มันเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อยปีเพราะแฟนคนใหม่ของมันใหม่ชื่นใจละสิน้องจึงเห็นพี่เป็นของที่ไม่มีราคา ลองคอม ลองคอมแม่ตบไม่ได้ขอประทานอภัยด้วยนักโทษรักเหรอ โอ้โหเพลง <coughs> นักโทษรักแม่อ้อยได้ข่าวว่าไปถลายที่ไหนมาเหรอฮะ โซนเหรอไปปีนภูทับเบิกมา ขาเป่าขาให้แม่ด้วยโอ้โหเพียง อ่าแล้วแม่นะแหม ใช้ชีวิตเหมือนเด็กสิบเจ็ด ร้อยหนึ่งแม่ให้ร้อยนักโทษรัก นักโทษรัก ได้โปรดนักโทษที่ถูกขัง อยู่ในตารางสี่ห้องหัวใจของคุณ แล้วแต่ศาลจะสั่งประหารหรือคิดการุณ ผมสารภาพนะคุณว่ารักรักรักปักใจ อ่ะเพลงเร็วก่อนดีกว่า รอวันเธอว่างครับ สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ